ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีทักษะในการเขียนบทความนะ คุณจะอยู่เหนือค่าเฉลี่ย แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณคิดว่ามิมจะแนะนำให้คุณเขียนบทความโดยใช้ เอ ไอ อ่ะ วันนี้ผิดถนัด เพราะว่ามิมไม่ได้จะแนะนำในเวนั้นเลย สาเหตุที่พูดแบบนี้เพราะว่ามิมได้มีโอกาสไปอ่านบทความที่คุณทอย Data Locky นะคะ เขาเขียนสรุปคลิปวิดีโอของคุณเนลพาเทลนะคะ ที่พูดถึงเรื่อง จี อี โอ งงใช่ไหมว่า จี อี โอ คืออะไร จี อี โอ คือ Generative Engine Optimization นะคะ ซึ่งเป็นการแสดงผลข้อมูลเวลาที่เรากดค้นหาใน Google เนาะ เมื่อก่อนมันก็จะขึ้นเว็บไซต์ที่ติดอันดับเนี่ย อ่า ในหน้าแรกใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเว็บไหนเนี่ยได้ขึ้นหน้าแรกของ Google น่ะ ก็จะเป็นเว็บที่ได้รับการยอมรับจาก เอ ไอ แล้วว่า เออ เว็บไซต์เนี่ยมีคุณภาพ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ลองค้นหาข้อมูลใน Google คุณจะเห็นว่าจะมีตัวของ Gemini นะคะ ที่เขาจะรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะ มาสรุปโดยตอบทุกคำถาม โดยคุณเนี่ยสามารถถามคำถามใน Google น่ะ เป็นประโยคยาวๆได้เลย เขาก็จะหาข้อมูลมาเพื่อตอบให้คุณแบบชัดเจน ถ้าถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเขียนบทความ คือถ้าเราใช้ เอ ไอ เขียนบทความมันก็ใช่ มัน มันอาจจะดูสมบูรณ์แบบใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้คือการให้ข้อคิดเห็นหรือรีวิวความรู้สึกต่างๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นนะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี การเขียนเป็นหนึ่งในทักษะที่ควรฝึกไว้ เพราะถ้าเกิดว่าเขียนเก่ง มีการลำดับความคิดในสมองได้ดี ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่พูดเก่งด้วย ถ้าคุณอยากลองเริ่มต้นเขียนบทความนะคะ มิมมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะช่วยให้คุณสามารถฝึกเขียนบทความด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ พร้อมกับใช้ Gemini ช่วยรวบรวมข้อมูลเพื่อให้เรานำมาเรียบเรียงเป็นบทความที่มีคุณภาพให้กับคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามมิมเอาไว้นะคะ เวลาที่มีคอนเทนต์ใหม่จะได้ขึ้นฟีดแนะนำให้คุณเลย